เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน เปิดอบรมเพื่อพัฒนาอาสาสมัครสภากาชาดไทย หลักสูตร การปฐมพยาบาลและการช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้น แบบบูรณาการ เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่อาสาสมัครกาชาดช่วยเหลือสังคม ในวันนี้ที่ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมเทวราช อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นางสุดารัตน์ แววบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดการอบรม โครงการพัฒนาอาสาสมัครสภากาชาดไทย หลักสูตรปฐมพยาบาลแบบบูรณาการ เพื่อสร้างเสริมศักยภาพให้แก่เครือข่ายอาสาสมัครกาชาด เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการอบรม ได้เข้าใจและเห็นความสำคัญของการปฐมพยาบาล และการช่วยฟื้นคืนชีพในเบื้องต้น อีกทั้งเพื่อให้ผู้เรียนสามารถให้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และสามารถช่วยฟื้นคืนชีพในเบื้องต้นได้อย่างถูกต้อง และเสริมสร้างจิตอาสาในสังคมไทยอย่างถูกต้อง สามารถลดการเกิดอันตรายและป้องกันความรุนแรงได้ ความรู้และทักษะเกี่ยวกับการปฐมพยาบาล และการช่วยฟื้นคืนชีพในเบื้องต้น เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปสามารถฝึกและเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ สืบเนื่องจากสภากาชาดไทยได้มีการประกาศนโยบายอาสาสมัครและแผนแม่บทการพัฒนาระบบงานอาสาสมัครเมื่อปีพุทธศักราช 2557 โดยทุกหน่วยงานในสภากาชาดไทยมีหน้าที่ในการช่วยพัฒนาให้สภากาชาดไทยเป็นองค์กรอาสาสมัครที่มีอาสาสมัครในรูปแบบต่างๆ ช่วยกันดำเนินการตามภารกิจและเสริมสร้างจิตอาสาในสังคมไทย และได้จัดกลุ่มหน่วยงานที่ดำเนินงานเกี่ยวกับอาสาสมัครให้มีการบูรณาการการดำเนินงานได้แก่ สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด และศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย เพื่อเป็นต้นแบบในการวางระบบบริหารจัดการอาสาสมัคร ทั้งการคัดสรร การพัฒนา และการระดมอาสาสมัครร่วมกันปฏิบัติงาน เป็นการสร้างเสริมศักยภาพให้แก่อาสาสมัครค่ะ ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย จึงได้จัดทำโครงการนำร่อง เพื่อเป็นการบูรณาการขึ้นจำนวน 2 รุ่น ในระหว่างวันที่ 15 และ 16 สิงหาคม โดยงานพัฒนาอาสาสมัครสภากาชาดไทย แบบบูรณาการร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน และสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกาชาด เพื่อให้ประชาชนที่เป็นอาสาสมัครสภากาชาดไทย ได้มีความรู้ ด้านการปฐมพยาบาล สามารถให้การช่วยเหลือตนเอง สมาชิกในครอบครัว รวมถึงผู้อื่นได้ค่ะ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอเมืองน่าน และอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอภูเพียง ที่ยังไม่ผ่านการอบรมหลักสูตรการให้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 60 คน รวมแล้ว 120 คนค่ะ
วันนี้เหล่ากาชาดจังหวัดน่านนะคะ ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับอาสาสมัคร สาธารณสุขนะคะของในพื้นที่อำเภอเมืองน่านนะคะอำเภอภูเพียงนะคะ ซึ่งการให้การอบรมหลักสูตรนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพื้นที่นะคะเพราะว่าอาสาสมัครเนี่ยคือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะคะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆนะคะจะช่วยเหลืองานของรพสตของแต่ละพื้นที่ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ฝึกอบรมก็คือจะเป็นการให้ความรู้เบื้องต้นของการปฐมพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นการเช็ค อาการเบื้องต้นนะคะว่าผู้ประสบภัยผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะยังมีสัญญาณชีพไหมการทำ CPR ทำอย่างไรการใช้ เครื่องช่วยเครื่องกระตุ้นการหายใจหรือเครื่อง AED ที่เรารู้จักกันจะต้องใช้ยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการอบรมในวันนี้เนี่ยผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านเนี่ยจะสามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะในพื้นที่ในชีวิตประจำวันนะคะโดยหลักสูตรการอบรมในวันนี้เนี่ยเราจัดขึ้นให้มี2รุ่นนะคะรุ่นละ60คนจะอบรมกัน2วันก็คือวันนี้คือวันที่15สิงหาคมและวันพรุ่งนี้16สิงหาคมนะคะรุ่นละ60คนนะคะการฝึกอบรม จะมีทั้งภาคทฤษฎีคือการให้ความรู้นะคะเบื้องต้นเรื่องของการปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็มีภาคปฏิบัติตามแยกเป็นสถานีต่างๆนะคะจำนวน3สถานีทั้งการทำ CPR การปฐมพยาบาลการรักษาการดูแลบาดแผลการใช้ผ้าสามเหลี่ยมคล้องไหล่นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ารับการอบรมเพื่อที่จะไปใช้ประโยชน์กับ ประชาชนในพื้นที่ที่พวกเขาดูแลนะคะเป็นการช่วยเสริมศักยภาพนะคะกับ สาธารณสุขของพื้นที่ของเรานะคะเพื่อให้ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนคืออาสาสมัครเราเนี่ย สามารถเป็นกำลังหนุนนะคะกับ สาธารณสุขของพื้นที่ของตัวเองได้
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน